เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
มาดูต่อที่แบบฝึกหัด สองจุดหนึ่ง กไก่นะครับ ข้อที่สองเนาะ จากรูปกำหนดให้ คิว เอส นะครับ ตัดกับ อาร์ พี ที่จุด T นะครับ เนี่ย คิว เอส นะครับ ตัดกับ อาร์ พี เนาะ ที่จุด T นะครับ จุด T คือจุดนี้เนาะ และ คิว อาร์ นะครับ มีค่าเท่ากับ คิว เอส นะครับ คิว อาร์ ก็คือ เส้นนี้ถูกไหม คิว อาร์ นะครับ เท่ากับ คิว เอส เนาะโจทย์บอกว่ามุม อาร์ คิว เอส นะครับ อาร์ คิว เอส เท่ากับ หกสิบสี่ องศาเนาะ และ อาร์ พี นะครับ อาร์ พี แบ่งครึ่งมุม คิว อาร์ เอส เนาะ เนี่ย เส้นนี้เนาะ แบ่งครึ่งมุมนี้นะครับ ก็คือโจทย์เขาเขียนมาให้แล้วแหละว่า สองมุมนี้เท่ากันเนาะ อันนี้คือสัญลักษณ์ว่าเท่ากันนะครับ ที่เป็นขีดอย่างนี้เนี่ย คือเท่ากันเนาะ จงหาขนาดของมุมนะครับ พี เอส คิว เนาะ พี เอส คิว ก็คือมุมนี้ถูกไหม เขาอยากรู้มุมนี้นะครับ ก็ก่อนอื่นเลยเนาะ โจทย์บอกว่า คิว อาร์ เท่ากับ คิว เอส ถูกไหม คิว อาร์ เท่ากับ คิว เอส เนาะ ซึ่งสามเหลี่ยมที่มีด้านสองด้านเท่ากันเนี่ย มันคือสามเหลี่ยมหน้าจั่วถูกไหม เนี่ยสองด้านนี้เท่ากันนะครับ สามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับ คุณสมบัติของมันก็คือว่านะครับ มุมนะครับ มุมที่ฐานจะมีขนาดเท่ากันเนาะ มุมที่ฐานจะเท่ากันนะครับ แสดงว่าเนี่ยสองมุมนี้นะครับ มุมนี้กับมุมนี้มีขนาดเท่ากันถูกไหม เราสมมุติว่าเป็นมุม x องศาแล้วกัน มุมภายในสามเหลี่ยมนะครับ ต้องเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาถูกไหม เกิดจาก x บวก x แล้วก็บวกด้วย หกสิบสี่ ถูกไหม มุมภายในสามเหลี่ยมรูปนี้เนาะ เราก็เลยได้ว่า x บวก x นะครับ บวกด้วย หกสิบสี่ มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ เราย้าย หกสิบสี่ ไปลบเนาะ x บวก x เป็น สอง เอ็กซ์ นะครับ เราได้ว่า สอง เอ็กซ์ เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบด้วย หกสิบสี่ เนาะ ตรงนี้ลบเลขนะครับ ตั้งลบก็ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบด้วย หกสิบสี่ นะครับ ตรงนี้ทดนะครับ สิบ ลบสี่ เหลือ หก นะครับ ตรงนี้ลบมา หนึ่ง เหลือ เจ็ด นะครับ เจ็ด ลบหก เหลือ หนึ่ง นะครับ เป็น หนึ่งร้อยสิบหก นะครับ ได้ว่า สอง เอ็กซ์ เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบหก เนาะ ย้าย สอง ไปหารครับ ได้ว่า x เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบหก หารด้วย สอง นะครับ ตรงนี้ลองหาเลขดูเนาะ ได้ว่า x มีค่าเท่ากับ ห้าสิบแปด นะครับ ห้าสิบแปด องศาเนาะ ก็คือตรงนี้เนี่ย ห้าสิบแปด องศานะครับ นี่เนี่ย ห้าสิบแปดองศาถูกไหม นะครับแล้วก็โจทย์บอกว่านะครับ ตรงนี้ มันสองมุมนี้นะครับมีขนาดเท่ากันถูกไหมมันแบ่งครึ่งกันนะครับเนี่ย มุมนี้เท่ากันถูกไหม ซึ่งสองมุมเนี่ยรวมกันได้ห้าสิบแปดองศาถูกไหมแสดงว่าหนึ่งมุมเนี่ยก็ต้องมีขนาดนะครับเท่ากับยี่สิบเก้าองศานั่นเองนะครับเนี่ยอย่างละยี่สิบเก้าถูกไหมถึงจะรวมกันได้ห้าสิบแปดเนาะ ตรงนี้ห้าสิบแปดองศานะครับ ห้าสิบแปดองศา ตรงนี้เลยเป็นนะครับมุมละยี่สิบเก้าองศาถูกไหม ยี่สิบเก้าองศาเนาะ นะครับ ซึ่งนะครับถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยข้อนี้นะครับมันจะมีผีเสื้อซ่อนอยู่นะครับเนี่ย ผีเสื้อตัวนี้เนาะ เราต้องมองให้ออกนะครับเนี่ย มันมีผีเสื้อซ่อนอยู่เห็นไหม นะครับว่าตรงนี้เป็นผีเสื้อเนาะซึ่งผีเสื้อเนี่ย เวลาเราเจอนะครับให้เราทำการดูนะครับว่ามัน ดูที่เส้นรอบวงนะครับว่ามันมุมที่รองรับเนี่ยมันจะมีมุมที่เท่ากันอยู่เนาะเนี่ยซึ่งเราจะเห็นว่า เราอยากรู้มุมนี้ถูกไหมมุมนี้เนี่ย มัน นะครับรองรับส่วนโค้งตรงนี้ถูกไหมนะครับ มุมนี้เนาะเนี่ย มุมนี้ รองรับส่วนโค้งตัวนี้นะครับ รองรับส่วนโค้งสีฟ้าตรงนี้นะครับ ซึ่งก็จะเหมือนกับตัวนี้นะครับ เนี่ย ตรงนี้นะครับ มุมนี้ก็รองรับส่วนโค้งเดียวกันนะครับทำให้สองมุมนี้มีขนาดเท่ากันนะครับก็คือตรงนี้ก็จะเท่ากับมุมนี้นะครับหรือที่เราคิดไว้ก็คือยี่สิบเก้าองศานั่นเองนะครับ ยี่สิบเก้าองศาเนาะเป็นคำตอบของข้อนี้เนาะเขาให้หามุมนี้นะครับก็เลยตอบยี่สิบเก้าองศาได้เลย นะครับ ก็ สิ่งที่เราต้องรู้นะครับข้อนี้ก็คือบางทีนะครับ ผีเสื้อที่เขาให้มาเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ให้มาเป็นผีเสื้อตรงๆนะครับ ไม่ได้ให้มาเป็นอย่างนี้เนาะเนี่ย ไม่ได้ให้มาอย่างนี้เนาะแต่ว่าอาจจะ ลากเส้นนะครับหลอกเพื่อให้เราสับสนนะครับเพื่อให้เรามองไม่ออกอย่างเช่นเนี่ยเขาลากอย่างนี้เนี่ย เออเราก็ต้องพยายามมองให้ออกนะครับว่ามันมีผีเสื้อตัวนี้ซ่อนอยู่นะครับ ผีเสื้อเนี่ยเวลาเจอผีเสื้อนะครับ ให้เรามองนะครับมองที่ส่วนโค้งเนาะ มันจะมีส่วนโค้งที่มีมุมนะครับมุมที่รองรับ เหมือนกันอยู่นะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ย สองมุมนี้นะครับรองรับส่วนโค้งเดียวกันเนาะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
กด subscribe แล้วให้กินคำหนึ่ง